สวัสดีครับ พบกับ ENG Basic ตอนที่ สิบเจ็ด นะครับ ในตอนนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องเพศของคำนามนะครับ ก็จะมีแบ่งออกเป็นสามประเภทด้วยกันก็คือเพศชาย เพศหญิง แล้วก็ไม่มีเพศนะครับ แบบที่หนึ่งเพศชายก็คือ ในภาษาไทยก็จะมีอย่างเช่นคำว่าพ่อ ลุง ปู่ ตา อะไรแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นเพศชาย ภาษาอังกฤษก็มีเหมือนกัน ตามตัวอย่างข้างล่างนี้นะครับ ยกตัวอย่างคำที่อาจจะเพิ่งเคยเห็น ก็อย่างเช่นคำว่า drake drake คือเป็ด แต่เป็นเป็ดตัวผู้ ส่วน drone ก็จะเป็นผึ้ง ผึ้งตัวผู้เหมือนกัน แล้วก็คำว่า horse ที่แปลว่าม้าเนี่ย บางทีเราก็ใช้คำนี้เรียกถึงตัวเมียด้วยเหมือนกัน เพราะว่าโดยรวมแล้วเนี่ย ม้านี่แสดงถึงความแข็งแกร่ง มีพละกำลังออกไปในเชิงเพศชายมากกว่า ดังนั้นเขาเลยใช้คำนี้กัน แบบที่สองครับก็คือเพศหญิง เพศหญิงก็อย่างเช่น อ่า อย่างเช่นถ้าม้าตัวเมียนี่ก็จะเป็น mare นะครับ เป็ดตัวเมียก็ duck อย่างที่เรารู้ แล้วก็ bee ก็คือผึ้งตัวเมีย อีกกลุ่มหนึ่งครับเป็นกลุ่มที่ไม่มีเพศ หรือเป็นกลุ่มที่เราไม่รู้เพศของมัน ยกตัวอย่างเช่น วัตถุสิ่งของต่างๆ หรือเด็กทารกถ้าเรายังระบุไม่ได้ หรือแม้แต่สัตว์บางประเภทที่เรายังไม่รู้เพศของมัน ก็จะอยู่ในกลุ่มนี้เช่นกัน มีอีกวิธีหนึ่งครับที่ใช้ดูเพศของคำนามได้ครับ ก็คือดูที่ suffix หรือส่วนต่อท้ายของคำนามนั้น ส่วนใหญ่แล้วจะลงเป็น ess จะสื่อถึงคำนามที่เป็นเพศหญิงนะครับ ยกตัวอย่างตามรายการนี้นะครับ actor ก็คือนักแสดงชาย แต่พอเป็น actress ก็จะเป็นนักแสดงผู้หญิง prince ก็เจ้าชาย princess ก็เจ้าหญิง waiter ก็บริกรชาย waitress ก็บริกรหญิง หรือแม้แต่ host ผู้ให้บริการที่เป็นเพศชาย แล้วก็ hostess ก็คือผู้ให้บริการเพศหญิง ก็คือผู้ให้บริการที่เป็นผู้หญิงนะครับ เหมือนเช่นคำว่า air hostess ก็จะเขียนแบบนี้ ส่วนพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินที่เป็นเพศชาย จะไม่ได้ใช้ air host แต่จะใช้เป็น steward แทน อีกวิธีหนึ่งครับที่ใช้ดูได้นะครับ ก็อย่างเช่นคำว่า man หรือคำว่า woman ที่ต่อท้ายคำนามต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น policeman ก็ตำรวจผู้ชาย saleswoman ก็นักขายผู้หญิง chairman ก็จะเป็นประธานหรือผู้บริหารเพศชาย chairwoman ก็เพศหญิง แต่ไอที่ลงท้ายด้วย man กับ woman เนี่ย บางทีเขาก็ใช้รวมกัน อย่างเช่น salesman เนี่ยเขาก็อาจจะเรียกรวมกันเป็น sales เฉยๆ หรือว่าในเมื่อแบ่งแยกเพศไปแล้วมันอาจจะรู้สึกถึงความไม่เท่าเทียมกัน เขาก็เลยเปลี่ยนเป็นอย่างเช่น policeman policewoman อาจจะเรียกเป็น police เฉยๆ หรือว่า police officer ก็ได้ เจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือ salesman เงี้ย sales saleswoman อย่างเงี้ย เราเปลี่ยนเป็น salesperson สรุปคือเราเติม suffix คำว่า person แทนคำว่า man หรือ woman เราก็จะใช้เรียกรวมๆกันได้ สุดท้ายเราจะใช้ถึงเพศชายเพศหญิง เราค่อยไปใช้สรรพนามแทนอีกทีหนึ่ง